ก็คักกันเอาแบบว่า
คัก
ซัดใส่รถตัวนี้เลยเอา
เออ
ซัดใส่
ครับ
เอาคักเนาะ
โอ้
เอา
ตัวนี้ซัดใส่เลยบ่ปู
อืมแดงๆนี่แหละ
ปัดทู
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเป็นไงบ้างพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา อ่าบ่ถือสูมถิ่มพี่น้องเนาะเลขล่างออกสองศูนย์ปู่นิคมให้สองศูนย์ตรงๆล่างด้วยเลขเชือกรุ่นเนาค่าต้นพี่น้องเนาะเข้าเต็มๆคือสองศูนย์พี่น้องเนาะ อ่าเข้าเต็มๆเอาวันนี้ เนาะ รอติดตามไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามไปพร้อมกันว่า จะได้ตัวไหนกำลังทำพิธี วันที่สิบหกมิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังได กดติดตามกดรอไปพร้อมๆกันครับ เอานี่คืองวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะสองศูนย์เขาล่างตรงๆอ่าเขาล่างตรงๆเขาล่างเต็มๆเลยสำหรับ
เขาอีหลีพี่น้อง มีคนเห็นบ่ ได้ชุดเดียวแล้วก็ อ่า
อ่า
แล้วก็ไปแตกอีหลีเนาะมาให้เนาะ
ให้มาต่องวดบ่รู้ว่าพี่น้องจำกันได้บ่
อืม
อ่า เอาวันนี้รอติดตามครับผมวันที่สิบหกนี่จะเป็นตัวใด
จ้ะ
เงี้ยข้าวจะ พยายามให้แตกสามตัว
อืมปูคนว่าจังซั่นแหละ
อ่าให้ เอฟ ซี ได้ร่วมสร้างกุฏิได้ร่วมบุญ
ร่วมบุญเขาพรรษา
เขาพรรษารอเทียนเขาพรรษาพร้อม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อ่า เบอร์โทรตามที่เห็นพี่น้องผู้ใดได้โชคได้หมานกิ่งกลางเขาหาปูเด้อ
อ่า
เนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวรอ อ่างวดนี้
สิบหก
อ่า
แนวทางวันที่สิบหก
กำลังจะทำพิธี
เออ
อ่ารอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
เราจะ
ทีมงานมาถ่ายทำอยู่งวดที่ผ่านมา
นี่ไหม
ครับอืม
นี่
อ่าโอ
เออนั่น้บ่
อ่า
เต็มเต็ม
อืม
อ่า
โอ
มัน้นั่งทับไว้
อืม
โอ้ครับผม
มันก็จะออกตัวนึงนั่นแหละ
อ่า
เออ
ถ้าออกก็ดี
อ
เออื
ม
อืม
นั่นเลย
อืมอันนี้งวดที่ผ่านมาครับ
นี่
อืม
ไม่จุดเผาก่อนเผาเผาถึงตัวไม้มา
อ่า โอ
โอ้
้
ตัวไม้กิน
โอ้ต้องเผาถิ่มก่อน
แม่เผาถิ่น
อืม
อืมออกแล้วก็ต้องเอาถิ่มให้ตัวไม้มาบ่ให้เอาตัวเก่ามานั่งทับไปอีก
อืม อ่า
ตัวไม้มัน ตุนันตุ ธัมมัสสวนกโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกโล อายัมปทัน ตาสุนันโตเยเทวาสังฆาตมกตา ดูลาเทวดาเจ้าทั้งหลายไปบุญมีอินตาธิปฏิราชเจ้าผู้เป็นเข้าเป็นประธานกับทั้งเท่าพรมสบีมานอันเลียงเดชกับพระตนเจ้าวิเศษใจแสงพระจันทจรยังคงพ้นและก็มีหงยา พระลังหัวสุรินทาตนเมืองฟ้ามวลนาตวินตนตะลงมีมานเพียมพร้อมกับปัญญายมมราชเจ้าหัวดาดี ครับนางน้อยน้อยยามนำนกเตียนตำนกหินผาในไฟลาละยันกว้างขึ้นเป็นตอนนี้ทั้งสะโบกตอนนี้ถึงยอมงานมาไม่กวดผู้สี อันมีผาใดผาดังกำไปใจเมืองกรุงศรีกำไปขวาเป็นแดนแก้วเป็นเกยก็เชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงให้ได้นั่งมากันทุกขันทุกองค์เถินสากจังอาตนังกะโล มาเปิดปากเปิดทางเดินงาเด้อเปิดภูมิมาปล่อยมาพวกผีผูกคอตายใจนี่สามที่หาสมปล่อยออกมามาขอเลยบาทน้ำมันมาขายไอ้เปิดเป็นเลข สามตัวสองตัวคืออ่ะ
อ่า
ปิดไป
โอ้ กินหึงเลย ปลาทั่ว
ตรงนี้กินแห้งอยู่
โอ้
เสียงเชิญซื้อเพิ่นเด้อหอดเวลานั่นปิดเสียงไว้เด้อ เห็นบ่
อ่ะ
เสียงเชิญซื้อเพิ่นปิดปิดเสียงไว้เด้อ
ครับ
เพื่อว่าเป็นหยัง
เนี่ยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวปิดท่านกับปิดกระปุก
สาธุสาธุอนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปาชิตตวานุมินเตสังโมปสโมสุโข อาจิลังมัตยังกโยปฏิงเทพิโตเปนตวิญญาณังวะกะบิงคลัง วันเชิญผู้พุกอยู่เสียกูบอกเสียกูลุกดังนั่งนอนนะโมสายานมตะน่ามาจะงานกูจะพุกเขาลุกกันนั่งนั่งนอนลุกขึ้นมาตรงมานักจะงานอิเตเทตังจะปลุกจะนั่งจะนอนนักตีตัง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 นักจิตตังจิตตังตีตังโมสเปตะมาดิทังเยเทลังโมนักเทเนเอกสังขโย ขึ้นมาขึ้นมา มาเด้อ เปิดให้ปูด้วย ก่อนด้วย กุศลธรรมากุศลธรรมาปยกตาธรรมาสุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาทุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาทุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาทุขายเวทนาย ธรรมยุตตาธรรมาทุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาทุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมา ทุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานิยธรรมา นุปาทินานุปาทานิยธรรมาตังกิริตังกิริกธรรมาสังกิริตังกิริกามาสวิตกตวิจารธรรมาวิตกวิจารมตตธรรมาวิตกวิจารมาธรรมาวิตกวิจารธรรมาปี ติสกตธรรมาโสสกตธรรมาอุเบกขาสกตธรรมาทัตถินมหาตปาธรรมาภาวนายมหาตปาธรรมาภาวนายมหาตปาธรรมาเนวทัตถินภาวนายมหาตปาธรรมาภาวนายมหาตปาธรรมาเนวทัตถินมหาตปาธรรมา ภาวนายมหาตปาเหตุกธรรมาภาวนายมหาติตุธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมา มหากตาธรรมะอปมานาธรรมะปณิตารัมมนาธรรมะมหากตาธรรมะธรรมะ หินาธรรมะมัชฌิมาธรรมะปณิตาธรรมะเม ชันตนิตาธรรมะสัมมัตตนิตาธรรมะ อนิยตาธรรมะมะคารัมมนาธรรมะมะกเหตุกาธรรมะมะคาติปฏิโนธรรมะอุปนาธรรมะนุปนาธรรมะอุปาติโนธรรมะ อาทิตารัมมนาธรรมะอนาคตารัมมนาธรรมะปัญจุปนารัมมนาธรรมะอาจตาธรรมะปหิตาธรรมะอาจารย์ตมิตาธรรมะอาจตารัมมนาธรรมะปิตารัมมนาธรรมะสนิตาธรรมะสัพปติกาธรรมะนิตาธรรมะปิกามา อานิตาธนาสาปฏิฆาธรรมะเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตลปัจจโยสมนันตลปัจจโย สาธาจะปัจอันญมัญญปัจจนิตยปัจจอุปนิตยปัจจปุเรจตปัจจปัจฉาชาตปัจจอาเสวนาปัจจกัมมปัจวิปากปัจจโย อาหารปัจอินทรียปัจจชานะปัจจมคปสัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจอติปัจจโยนัตติปัจจวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยมา ก่อนเดินมาเด้อมาบอกให้ปูบนตัวสัดๆเบิ้ง มาแล้วหนึ่งตัว
มาแล้วหนึ่งตัว
นี่ตัวที่สองกำลังหมุนเด้อเอาสัดๆไปเลย บอกคุณปูดูเลขศูนย์มาคือเก่าวะ
โอ้ งามแต่นอกบัดเนาะ มนต์ลงคลองเลยครับพี่ครับ มาแล้วหนึ่งตัวครับ เอฟ ซี ครับ
บอกศูนย์ศูนย์ อย่าศูนย์ศูนย์เด้อ เอาจนเที่ยงยุดปุ่นละ ขันออกคางถ้าที่ออกคางไปแสดงว่าตัวที่สองที่สาม กำลังมานะดูนะใครจะดูดูเด้อเบิ้งเลย เบิ้งเลยตัวที่เบิ้งเต็มเต็มขันออกมาแล้วตัวแรกศูนย์
อ่า
อืม
ตัวแรกศูนย์
ตัวแรก
ฟันธงศูนย์ตัวแรกมาเหมือนเดิมศูนย์มาเหมือนเดิม
อืม
ตัวเดียวศูนย์
อืม ศูนย์มาเหมือนเดิม ให้ครบสามนะครับให้ครบสามนะเอาสามครบแล้วจะไม่ทำอีกเลย
ครับผม อืม
ทำสามตัวแล้วทำสองตัวจบ รอบเดียว
ครับผม
ตัวตัวแรกนี่มันออกศูนย์แล้วเนาะครับ
ศูนย์มาแล้ว
อืม
นี่ตัวที่สอง เอาบอกมาให้การดู อายันจะโคตากินาตินาสังขปีสุปิเกตันสังโตปิโขยันเปตานะปูชากตังปันนาจปิโข นำเพียงตุเมติเป็นยังปตุตังอนัปตันติแลนมาได้บอกอาจารย์ดูถ้าจิตวิญญาณจะอยู่นี่สิ่งนี้เสียเสียนี่แลนมาเป็นเลขมาดู ถ้าสัตว์ตัวที่สามตรงตรง มันจะเป็นเลขสามเลขเจ็ดก็บอกมา พุทธังพุทโธพุทธังปิโสวติโสวะ ตัวที่สองมาแล้วนะครับตัวที่สองดู
เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม อ๋อเห็นบ่ เห็นกันไหมเห็นกันไหม
เบิ่งให้ทันได้
อืม
ตัวที่สองมันเลขหก
ตัวนี้ก็พู
เหมือนเลขหกตัวที่สอง
โอ้เหมือนเลขหกเลขเก้า
สัมเมมนังสังสิงวันมาธรรมเทวะมมันตุเมมหาปุญโญมหาลาภมันตุเมเมเตภุนะโมพุทธยังเมกพุทธสัมมานิมานา พุทธสัมมาโตตัมนิมิเพ่งเพ่งปลาปามุมาเทวะเทวะปวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภวันตุเมเมเตภุนะโมพุทธยัง วิไลสังพุทธสัมมานิมานาพุทธสัมมาโตมิเพ่งเพ่งปลาปามุมาเทวะเทวะวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภวันตุเมเมเตภุนะโมพุทธยัง
ตัวใหญ่แท้
วิไลสังพุทธสัมมานิมานาพุทธสัมมาโตมิเพ่งเพ่งปลาปามุมาเทวะเทวะวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภ ปวันตุเมเมเตภุนะโมพุทธยังพุทธสัมมานิมานาพุทธสัมมาโต สัมมิเพ่งเพ่งปลาปามุมาเทวะเทวะวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภวันตุเมเมเตภุนะโมยัง วิไลพุทธสัมมานิมานาพุทธสัมมาโต เพ่งเพ่งปลาปา เรียกศูนย์สองตัวอยู่ไต
อื ม
อืม ศูนย์สองตัวครับพี่ผมอยู่เฮี้ยงกันห้วยวันเลขแปดบ่ปู
แปดศูนย์
เฮี้ยงกัน
หรือแปดหกศูนย์
อืม
ตัวที่สองมันก็เลขหก แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยกลมๆยังไง
อืม
เรียนไป สังสีโมตมาเทวะเทวะภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภเมเทวะมหาเป็นภวะเป็นภวะปุญมาเทวะเทวะ หากันเสาอยู่กับแลนออกมาเด้อแลนออกมาเลยตัวไทย แลนออกมาเป็นตัวเลยอืม แลนออกมาเป็นตัว ดึงออกมาเป็นตัวเลยออกมาจากเส้นเลยออกมาเลย แลนออกมาเลย ออกมาแล้ว
อืม โอ้ สั่งได้ต้นปู
แลนออกมาแล้ว สุดท้ายมันหกคือเก่าว่ะตัวนี้ น้ำคลอง
อืม
หกเก้า
เนี่ยมันเหมือนเลขหกเลขเก้า
อืม
ศูนย์แปดหก
อ่า
แปดหก
เนี่ยมันเป็นเลขเก่าตัวนี้สุดท้าย
อืม
อืม
เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยตัวที่สามเนี่ย
ศูนย์แปดหก อืม ศูนย์แปดหกหรือศูนย์แปดเก้าครับพี่ซีครับผม อืม จะจะเลย
หยุดหยุดหรือยังให้หยุดนะให้หยุดนะ หยุดได้เด้อขันมาหยุดกับขอดหัว
โอ้เก่าอีเดียหกอีเดีย
เก้า ขันขอดมากสิเป็นเก้า
เก้าอืม
ขอดมาก
อืม
ถ้าเป็นเลขปุ๊บเนี่ยคือเก้าพอดีหมุนไหนอยู่นี่
อืม
หมุนไหนบ้างดูเก้าอีกบ่ เนี่ยเนี่ยขอด ไม่หยุดลมไม่หยุดเลย
อืม
หากขันเศร้าก็บอกเด้อ เศร้าก็บอกเด้อ
ไปแล้ว
ตัดละตัดละ
อืม
ตัดแล้ว
ตัดละ
โอ้ หยุดแล้วครับพี่ครับผม นะนิ่งนะ
เอา นิ่งแล้ว
อืม
ศูนย์แปดหกศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าหรือศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกศูนย์แปดเก้าพี่น้อง
เอาหัวขึ้นหัวลงครับพี่ครับผม
ลองสองตัวไว้ก่อนศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
มาลองศูนย์ศูนย์
อืม
อืม
ลองไว้ก่อนศูนย์ศูนย์
เอา
ทายไปทายไป
ครับ
อืม อ่า
ตัวออกเด้ออย่าอีกยิงแค่สองตัวเด้อสามตัวมันแล้ว
อ่าสามตัวได้มาแล้ว
อ่านี่ ได้มาแล้วสามตัว
อ่า
ตัวสามสองตัว ศูนย์แปดหกศูนย์แปดเก้า ลองไว้สองตัวก่อนนะศูนย์ศูนย์
ว่ามันแปดศูนย์เก้าป่ะปู
แล้วแต่แล้วแต่ใครดู
อืม
อืมมันอยู่ตรงศูนย์อยู่กลางนี่เนาะ
ครับเอาครับเอาพี่น้อง
อืม
อ่า
เลขศูนย์อยู่กลางดิเอาสีผ้าไปเบิ่งชัดๆครับพี่ผม
ศูนย์แปดหกศูนย์แปดเก้า
ครับผม
กันไว้ศูนย์ศูนย์พี่น้อง
อืม
กันศูนย์ศูนย์เหรอ
อ่าศูนย์แปดหกศูนย์แปดเก้าเด้อสามตัว อ่า ศูนย์แปดหกศูนย์แปดเก้าครับ
เบิ่งชัดๆครับพี่ครับผม
อ่า อ้าว
เออ นี่คือตัวชัดๆเลยล่ะ